สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับใน EP 2 ตกปลาด้วยคันเบ็ดไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองดูอีกรอบนะครับ แต่วันนี้อุปกรณ์พร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวจะ เดินไปเอาเหยื่อเหมือนเดิม ที่เป็นเหยื่อกุ้งฝอย ในบ่อกุ้ง <laughs> ในบ่อกุ้งก้ามกราม ไม่ใช่บ่อพูดผิดนะผมพูดว่าบ่อกุ้งกุลา โอเคครับ เหมือนเดิมครับ คันเบ็ดไม้ไผ่ กระป๋อง อันนี้เป็นช่วงสายๆแล้วนะ เมื่อวานเรา ตกปลากันช่วงเที่ยง วันนี้เราจะมาแบบ ช่วงสายๆบ้าง โอเคครับ เรา มาที่เดิม มาเอากุ้งฝอยครับ เป็นเหยื่อ ในบ่อของกุ้งก้ามกราม เมื่อวานพูดผิดนะ <laughs> พูดว่ากุ้งกุลา กุ้งก้ามกราม โอเค เดี๋ยวผมยกยอก่อนยกยอ เอาละครับ ยกยอมาแล้ว ยกยอมาแล้วครับ เอาเหมือนเดิมเลยครับ มันก็จะติดกุ้งกามกามา อุ้ยกุ้งฝอยตัวนี้ตัวใหญ่นะกุ้งฝอย <laughs> กุ้งฝอยตัวนี้มันใหญ่อยู่นะ โอเค เหยื่อครับเหยื่อ มันยกมันเยอะแล้วมันยกยังไงมันก็ติด นี่ติดกุ้ง กามกามา เหมือนเดิมเลยเมื่อวานก็ติดประตัวนึง โอเค เอาแค่นี้พอครับเหยื่อ ส่งเขาคืน ส่งเขาคืน ไปโอ้หนัก แอดเอาคืนไปครับ โอเคครับ โอเคต่อไปแล้วก็ ทีนี้เราไปหาที่ลงใหม่อะที่หย่อนที่ใหม่ มาฝั่งนี้ เมื่อวานเราอยู่ฝั่งนู้นนะอยู่ช่วงนู้นโน่นช่วงนู้นนะครับที่ผมซูมไป วันนี้เรามาช่วงนี้ครับเปลี่ยนที่โอเคเดี๋ยว โอเคครับก็จะเกี่ยวเหมือนเดิม แบบ วันนี้กุ้งไม่ตายแน่ ให้น้ำไปลึกๆครับ <laughs> เหงา ผมจะไม่เห็นตอนเกี่ยวกุ้งหรอกอนาจใจเหลือเกินมันเป็นการฆาตกรรมที่โหดร้ายมาก นี่เกี่ยวตอนเสร็จแล้ว โอเคครับ ไป <laughs> จะจมน้ำวันนี้ โยนแล้วครับ เฮ้ยมีลูกคอกลูกปลาช่อนอย่างเงี้ยครับ ผมขอ วางคันเบ็ดและซูม ให้เห็นทุ่นเนี่ย โอ้โหนู่นเห็นปลาไหม ปลาช่อนตัวมันเริ่มเลยฮะ
อันนั้นมันก็ช่วยอยู่แต่ไม่ให้เล่น ตัวขาวหน้าตามัน
เหมือนจะนิ่งมากเลย วันนี้ขอได้ปลานิลสัก2ตัวก็พอแล้ว โอ้ยจะแดดร้อนมากเลยผมนี่ก็ลำบากเหลือเกินนะ ถ่ายเองตกมือหนึ่งอีกมือถ่าย <laughs> จะกล้องมาตั้งก็ลำบากมันตั้ง ขาตั้งมันตั้งลำบากเป็นพื้นที่แบบ ไม่เรียบอะลาดชันมีหญ้า แล้วเขาก็นิ่งครับ โอ้ย ติดอะไรมา <laughs> อ๋อ โอเคผมเบี่ยงใหม่แล้วกัน โอ้ย ลำบากนิดนึง สูตรโบราณครับตีน้ำ เรียกป่า <laughs> เฮ้ยผมเดินหน่อยนะ นิ่งมากครับ โอ้ยผมเห็นปลานิลแล้วผมเห็นนี่ผมขอเปลี่ยนที่ใหม่ครับ ผมเห็นปลานิลแล้ว ก่อนจะเห็นปลานิลผมจะ แอบ นี่ครับ ตีน้ำเล็กปลา โอ้โหอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมเปลี่ยนที่ใหม่ครับ <laughs> ผมมาฝั่งนี้มันล่มหน่อย โทรศัพท์มันอัดไม่ได้อุณหภูมิมันร้อนเนี่ย ผมมาเปลี่ยนตรงนี้นะอย่าว่ากันนะครับ นี่โอ้ยเหมือนจะมีปลาเยอะ จัดเลยครับเปลี่ยนที่ใหม่ เปลี่ยนที่ใหม่ นั่งก่อน นั่งให้สบายใจ เดี๋ยวมีโทรศัพท์ตกน้ำผมว่านะ <laughs> นิ่งกีบกีบ น้ำก็นิ่ง
เปิดไวไฟ
ฮะ
ไวไฟ
เปิดตลอดเมื่อวาน
ใส่ขึ้น หน้าอย่างนี้พอว่านะ ถ้าหน้าอย่างนี้มันน่า
เฮ้ยอะไรวะ
ว่าเอ็นยาวไป
เฮ้ย
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วมันได้กินแล้ว เอาแล้วครับมันกินแล้วผมก็แกล้งดื่มกันแหละ ปลาอะไรก็ไม่รู้
ติดเบ็ดแล้วนะ
เรื่องไม่ติดเด็ดเหรอ อ้าวติดเบ็ดติดเบ็ดเบ็ดหลุด <laughs> แป๋ว อันนี้ ผม ต้องเอาเหยื่อตัวใหม่นะครับ ไปซะแล้วเหยื่อ เงี้ยว ลำบากยากเย็นไม่เห็นใจ เอาละครับเอาไปไกลนะ เฮ้ยเอาละครับ มันเตือนแล้ว มันเตือนแล้ว มันเตือน ตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับโอ้โหอะไรตื่นแล้วโอ้ยอะไรวะ โอ้ย ตื่นแล้วโอ้ยลำบากใจเลยคนเดียวดิ โอ้ไม่ไหวตัวเล็กอะ เฮ้ยอะไรวะ
มันใช่ไหมพี่โจ้
มันเป็นปลานิลครับแต่มัน
ใช่ไหม
ตัวมันก็
ใช่ไหมมันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
หืม เห็นไม่ได้เลยเดี๋ยวโดนนี่
ไหนปะ เนี่ย
มาครับปลามาอีกทีนึง
ที่นี้มัน
ได้รับตัวหนึ่งแต่ตัวเล็กครับ
ที่ ตะโกนใส่
ผมขออีกทีหนึ่ง
นิสัยไม่ดีดูดิน้ำมันน้ำปลาหกหมด
มาครับมาแล้ว เฮ้ย มาครับเฮ้ยต้นมือผมจะไปด้วยทำไม เอาละครับ
เห็นปะเนี่ย
โอ้โห
ไก่ให้ลิงดูก่อนนะ
แป้วแป้วแห้วด้วย
โอเค โอเค
เฮ้ย
เจอไก่ให้ลิงดู
โอเคครับ เมื่อกี้หลุด อีกทีครับ โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
โอ้เวียกเป็นกินเวียกเป็นกินครับโอ้โห อย่างว่าล่ะ เฮ้ยเอาครับเอาครับ เอาครับ เอาครับ
ตัวใหญ่ไหมพี่ดา
เอา
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ได้ได้โอ้ย
สามขีดสามขีด
โอ้โหนะครับกูแล้วครับ อือหือ
น่ะโอ้ หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โหนี่ตัวใหญ่อยู่ครับโอ้โห มันเป็นเยี่ยงนี้ครับได้แล้วครับ ตัวที่สองตัวแรกตัวเล็กหน่อยตัวนี้ตัวใหญ่โอ้โห แต่จะไม่เห็นตอนแกะนะครับมันดูไม่ดี มาแล้ว นี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่ สองตัวมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ เดี๋ยวขออีกสัก ตัวสองตัวครับโอ้ยเนาะเอาเหยื่อครับเอาเหยื่อก่อน เอาเหยื่อก่อนกุ้งมหาการ แง่ ได้แล้วครับ เมื่อได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีและเธอเหมาะสมเอาละครับ เอาละครับเอาละครับต่อแล้วครับ เอารออีกหน่อยนะอ๋อ มันต่อแล้วมันต่อแล้ว โอ้โห ไม่เหลือครับ ไม่เหลือครับ อะไรวะเนี่ย ไม่เหลือครับดูครับ ปลาหมอ โอเคครับไปอีกทีเมื่อกี้ได้ปลาหมอ <laughs> ไม่เอาปลาหมอ วันนี้เอาปลานิล เอาละครับ เอาละครับโอ้ย ลำบากลำบน <laughs> เปลี่ยน
พอดีเลยหมดลืมถูก อันนี้ ที่กระป๋องขาย2 8 บาท อันนี้220 บาท 559 บาท
วันนี้ตกแบบสบายใจเงียบๆครับไม่มีหาครับ พอจะต้องไปทำธุระ เอาละครับเอาละครับเอาละครับเห็นไหมเห็นไหม เอาละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้ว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  โอ้ยนอ ลำบากยากเย็นเดียวต้องคนเดียว
โอ้ยทำไมตกได้เยอะจังเลย มันต้องขึ้นเวลานี้แน่เลยอะ
โอเค โอเคครับปลานิล ยังไงผมขออีกตัวหนึ่งก็พอนะครับ <laughs> จะว่ากัน ตกได้ไม่เยอะตกลำบากอะผมถ่ายไปแล้วก็ตกไปเนี่ย ไป โอเค มันไม่ได้ตอนนะผมแบบว่าเปลี่ยนมือโอ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว ผมเปลี่ยนมือถือถ่ายเปลี่ยนมือถ่าย เอาแล้วครับเอาแล้วครับจบแล้ว โน่นโน่นโน่น ไปไหนละ เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้อะไรวะ โอเคครับเอ้ยพอได้อยู่ครับ โอเคครับ4ตัวนี้พอครับพอ โอเคครับเราก็ได้ปลานิลตามสมใจอยากครับ คลิปนี้อาจจะไม่นานนะครับเพราะว่า <coughs> เดี๋ยว มีธุระไปทำอย่างอื่นอีกครับ ตกเอาแค่นี้พอด้วยคันเบ็ดไม้ไผ่นี่ครับ ปลานิลครับ ปลาโอ้ย 3-4 ตัว โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็สำหรับการตก ปลาด้วยคันเบ็ดไม้ไผ่ก็พอเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ